ครึ่งเนาะ สัก10 นาทีเผื่อเข้าห้องน้ำห้องท่าเนาะ
ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็จะมาเข้าที่ข้อกำหนดนะคะ ก็จะใช้เวลาตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะคะเรื่องของข้อกำหนด ข้อแรกเลย <laughs> การบังคับใช้แรงงานอันนี้มาเป็นข้อแรกแล้วก็บังคับทุกระดับต้องทำเลยก็คือ 4.3 เนี่ยค่ะ การบังคับใช้แรงงาน ถ้าในคำนิยามเขาบอกว่าหมายถึงการกระทำใดๆของนายจ้างโอ๊ยคำว่าใดๆนี่มันกว้างดั่งมหาสมุทรนะคะ หรือบุคคลอื่นใดไม่ใช่แค่เฉพาะนายจ้างนะหรือบุคคลอื่นใดเพื่อให้ลูกจ้างทำงานหรือบริการโดยไม่สมัครใจหรือทำให้ลูกจ้างตกอยู่ในภาวะจำยอมต้องทำงานโดยไม่สามารถขัดขืนได้ คำว่านายจ้าง ตามภาษากฎหมายคุ้มครองแรงงานเนาะก็ ทั้งนายจ้างที่เป็นผู้มีอำนาจลงนามนะทั้งผู้ที่ได้รับมอบอำนาจให้กระทำการแทน นะคะ รวมไปถึงหัวหน้าผู้บริหารที่ได้รับมอบอำนาจ นะคะ อันนี้ ความหมายของ นายจ้างในกฎหมายคุ้มครองแรงงานนี้ จะแคบกว่ากฎหมายความปลอดภัยนะคะซึ่งเดี๋ยวกฎหมายความปลอดภัยจะไปอธิบายตรงนั้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนคำว่าบุคคลอื่นใดเนี่ย บางทีคือไม่ได้เป็นบุคคลที่ได้กล่าวมาแล้วเบื้องต้นเมื่อครู่ แต่เป็นบุคคลข้างนอกเลย ถามว่าแล้วเขามาเกี่ยวข้องได้ยังไงเพราะบางทีบุคคลเหล่านี้อาจจะมีหน้าที่หาแรงงานมาให้นายจ้าง นะคะ หรือเป็นคนจัดหา แรงงานมาให้เช่นอาจจะหาแรงงานต่างด้าวก็ได้นะคะหรืออาจจะหาแรงงานคนไทยก็ได้หรืออาจจะเป็นบุคคลที่ เรียกว่า มี เป็นเจ้าหนี้อาจจะไม่เป็นเจ้าหนี้เกี่ยวข้องกับนายจ้าง ซึ่งมีส่วน ไปกระทำการใดๆเนี่ยคือจะบังคับด้วยวิธีการใดเนี่ยกฎหมายให้กว้างมากนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยการบังคับ มันไม่ได้หมายความว่าจะต้องแบบว่าบังคับที่ร่างกายอย่างเดียวแต่บังคับฝ่าฝืนที่ความรู้สึกก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นมันไม่ได้จำเป็นต้องเอาร่างกายเข้ามาทรมานทรกรรมอะไรไม่ใช่ในความหมายก็คือบังคับให้รู้สึกอึดอัดขืนใจหรือไม่เต็มใจก็ได้อยู่ในข่ายนี้ทั้งหมดนะก็เรามาดูในรายละเอียดมันจะมีข้อย่อยนะคะเขาก็จะมีข้อย่อย 4.1 4.3.1 เนี่ย กำหนดไว้ว่า เดี๋ยวนะไม่กระทำการหรือสนับสนุนให้มีการบังคับใช้แรงงานในทุกรูปแบบและไม่เข้าไปมีส่วนร่วมในการใช้แรงงานผิดกฎหมายนะคะ อันนี้เนี่ย สถานประกอบกิจการที่ทำมรทเขาจะต้องมีนโยบายชัดเจนเลยนะคะเวลาตรวจประเมินเนี่ยเขาก็จะดูกฎหมาย ทั้งหมด นะคะแล้วก็ดูนโยบาย ที่เกี่ยวกับ มาตรฐานแรงงานไทยเนี่ยค่ะต้องมีนโยบายมีประกาศหรือจะมีระเบียบปฏิบัติหรือจะมีข้อบังคับ คือทำเป็นเอกสารนะคะโดยในเอกสารเหล่านี้ นะคะหรือจะมีทุกอย่างที่กล่าวมาเลยก็ได้ นะคะแล้วก็มีการกำหนดไว้ด้วยว่า ห้ามบังคับใช้แรงงานทุกรูปแบบนะคะ โดยข้อกำหนดนี้จะต้องส่งผ่านหรือแจ้งหรือส่งนโยบายนี้ให้ไปถึงผู้รับเหมาผู้ส่งมอบผู้รับจ้างได้ทราบนะคะ แต่ ถามว่ามันยุ่งยากเกินไปไหมตรงนี้เนี่ยหมายความว่า ส่งให้เขารับรู้รับทราบ แต่ไม่ต้องถึงขั้นไปออดิตเขาไม่ต้องถึงขนาดนั้นหมายความว่านโยบายของเราเนี่ย ผู้รับเหมาหรือผู้ที่เกี่ยวข้องผู้ส่งมอบผู้รับจ้างของเราจะต้องรับรู้อย่างน้อยก็ทราบนโยบายหรือประกาศ นะคะแต่สถานประกอบกิจการไม่ต้องก้าวล่วงไปถึงขนาดจะต้องไป ออดิตไปตรวจสอบลงลึก ขนาดนั้นก็ไม่ได้ก้าวล่วงขนาดนั้นนะคะ ไม่กระทำการใดๆที่เข้าข่ายบังคับให้ลูกจ้างยอมรับเงื่อนไขการจ้างโดยไม่สมัครใจ อันนี้อาจจะอยู่ในสัญญาจ้างก็ได้ นะคะ เพราะว่าการจ้างเพราะว่าโดยกฎหมายคุ้มครองแรงงานแล้วเนี่ย การยินยอมหรือการสมัครใจเนี่ยถือเป็นภารกิจ หลักที่นายจ้างจะต้องให้ความสำคัญ แล้วก็ กฎหมายมักจะบอกเสมอว่า ถ้าอะไรที่ขัดต่อกฎหมายไม่ได้อยู่แล้ว แต่ถ้าไม่ขัด แม้ว่าไม่ขัดแต่ลูกจ้างไม่ยินยอมหรือไม่สมัครใจ อันนี้การใดๆที่ประกาศไปแล้วข้อบังคับใดๆที่ประกาศไปแล้วหรือระเบียบใดๆที่ประกาศไปแล้วนายจ้างก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงฝ่ายเองฝ่ายได้ฝ่ายเดียวได้นะคะต้องได้รับ ความยินยอมจากลูกจ้างด้วยนะซึ่งอันนี้ในแง่ของการตรวจประเมินเนี่ยก็คงจะต้องดู เงื่อนไขหรือเอกสารที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นข้อบังคับในการทำงานสัญญาจ้างซึ่งสัญญาจ้างเนี่ยก็เหมือนข้อบังคับอันนึงแต่สัญญาจ้างจะเป็นดีเทลก็คือรายบุคคลนะคะ ข้อบังคับการทำงานจะเป็นภาพรวมแต่สัญญาจ้างจะเป็นปัจเจกบุคคลเพราะว่าเงื่อนไข แต่ละท่านแต่ละตำแหน่งงานจะมีความแตกต่างกันออกไปนะคะ การทำสัญญาจ้างโดยตรงให้อิสระในการลาออกเพราะหลายๆที่อาจจะมีเงื่อนไขว่า ห้ามลาออกจนกว่าจะทำงานครบ1ปีไปแล้วหรือห้ามลาออกถ้าลาออกจะไม่ได้เงินประกันคืนอะไรอย่างเงี้ยข้อความลักษณะนี้จะ ระบุไว้ในเอกสารใดๆไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นสัญญาจ้างหรือข้อบังคับนะคะหรืออาจจะไม่ได้ระบุก็จริงแต่ว่ามีการกระทำใดๆนะคะ ที่อาจจะเป็นการ เรียกได้ว่า ทำให้ลูกจ้างมีความรู้สึกว่ากลัวหรือไม่มีอิสระในการตัดสินใจนะคะอันนี้ก็ไม่ได้นะคะ อย่างเช่นที่ยกตัวอย่างเนี้ยค่ะการกระทำใดๆที่กระทบลูกจ้างทั้งร่างกายและจิตใจ คำว่าจิตใจเนี่ยมันกว้างดั่งมหาสมุทรนะคะจะใช้คำพูดรุนแรงจะใช้ การด่าทอจะใช้ คำที่ดูหมิ่นเหยียดหยามอะไรไม่ได้เลยนะ เพราะฉะนั้นก็อันนี้คนที่เป็นนายจ้างหรือเป็นผู้บังคับบัญชาหรือเป็นผู้บริหารก็ต้องระมัดระวังตรงนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาการตรวจประเมินเนี่ยเขาก็จะเข้าไปสอบถามไม่ได้ดูเอกสารอย่างเดียวก็จะมีการ สุ่มสัมภาษณ์พนักงานด้วยนะอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมๆของข้อ 4.3.1 นะ เนี่ยค่ะอันนี้ก็สามารถไปอ่านในเชิงรายละเอียดได้นะคะว่าเอ๊ะไม่ขัดขวาง คืออะไรนะคะ ก็คือเจตนารมณ์เนี่ย ยังไงจะต้องระบุเลยว่าห้ามใช้แรงงานบังคับนะคะ เนี่ยค่ะสัญญาแรงงานสัญญาจ้างเหมาสัญญาผู้รับเหมาสัญญา หรือทำเป็นเอกสารหลักฐานคือ auditor สามารถที่จะตรวจสอบขอดูได้หมดนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องให้ หรือระบุให้ชัดเจนแสดง นโยบายชัดเจนว่าองค์กรหรือสถานประกอบกิจการจะไม่ดำเนินการใดๆที่เป็นการกระทำที่เข้าข่าย นะคะ บังคับใช้แรงงานโดยไม่สมัครใจนะคะ ข้อ 4.3.2 จะพูดในเรื่องของการเรียกรับหลักประกันการทำงานซึ่งอันนี้เนี่ยกฎหมายกำหนดไว้ในมาตรา 10 ในพรบคุ้มครองแรงงานบอกว่าห้ามเรียกคือหลักคือห้าม นะคะ แต่ในมาตรา 10 ก็บอกว่ายกเว้น ที่กฎหมายกำหนดนะคะ ในมาตรา 10 ไม่ได้ระบุรายละเอียดว่าและหลักเกณฑ์หรือวิธีการรับยังไงซึ่งจะไประบุไว้ในการ วิธีการเรียกหรือรับหลักประกันการทำงานพ.ศ. 2551 อันนี้ตามเข้าไปดูได้นะคะ ซึ่งจะกำหนด ตำแหน่งงานนะคะแล้วก็ หลักประกันที่เรียกรับได้ นะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ สำหรับหลักประกันที่กฎหมายกำหนดไว้ใน กฎกระทรวงนะคะก็จะมีได้3อย่างเท่านั้นนะคะเป็นเงินสดก็ต้องไม่เกิน60เท่าของอัตราค่าจ้างรายวันแต่ถ้าเป็นเงินเดือนก็ต้องเอา30หารก่อนนะคะแล้วได้เท่าไหร่ก็คูณไปที่60นั่นคือจำนวนวงเงินประกันที่จะเก็บจากลูกจ้างได้ นะคะอันนี้ไม่งงนะคะแต่ถ้าเป็นรายวันเนี่ยก็คูณ60เลยนะคะแต่ถ้าเป็นรายเดือนต้องหาร30ก่อนนะคะ เป็นทรัพย์สินเป็นโฉนดที่ดิน เป็นรถเป็นทรัพย์สินที่นายจ้าง โอเคถือว่ามาค้ำประกันได้ถ้าไม่ได้เก็บเงินสดหรือไม่มีบุคคลค้ำประกันนะคะ อันที่3ก็คือบุคคลค้ำประกันนะคะ ส่วนลูกจ้างเด็กเนี่ยห้าม เรียกรับหลักประกันใดๆเลย สำหรับตำแหน่งงานที่รับได้ นะคะมี7กรณีนี้เท่านั้นนะ แต่ในแง่ของทางปฏิบัติเนี่ยแม้ว่าชื่อตำแหน่งงานจะเป็นพนักงานสมุบัญชี หรือเป็นพนักงานเก็บ เดี๋ยวขอยกตัวอย่างถ้าเก็บเงินมันชัด ชัดอยู่แล้วเนาะ อย่างเช่นพนักงานควบคุมหรือรับผิดชอบยานพาหนะอันนี้ ถ้าในทางปฏิบัติดูแล้วเช่นมีพนักงานขับรถส่งสินค้าและมีพนักงานติดรถ ไปช่วยยกของ ส่งสินค้าแต่พนักงานติดรถคนนี้ไม่ได้เข้าไป มีส่วนในการรับเงินรับเช็คหรือทำเอกสารใดๆเกี่ยวกับการเงินเลย ในทางปฏิบัติก็ไม่ได้ให้เรียกรับหลักประกันนะคะ คงให้ บุคคลที่เป็นพนักงานขับรถที่มีหน้าที่จริงๆแม้ว่าจะไปด้วยกันนะคะไม่ได้หมายความว่าไปด้วยกันแล้วจะเรียกรับหลักประกันได้ทั้งสองตำแหน่งนะคะต้องดูว่าในความเป็นจริงเนี่ย เขาทำงานที่เกี่ยวกับเงินจริงๆหรือเปล่าทรัพย์สินจริงๆหรือเปล่านะคะ ส่วนตำแหน่งอื่นๆก็จะน่าจะชัดเจนนะ พนักงานเก็บเงินควบคุมวัตถุดิบโอ้โหเพชรพลอยอันนี้ก็ส่วนใหญ่เป็นธุรกิจ ที่เกี่ยวกับทำจิวเวลรี่ต่างๆนะงานเฝ้าดูแลทรัพย์สินก็อย่างเช่นพวกรปภ.นะคะ พนักงานเร่งรัดหนี้สินอันนี้ถ้าเกี่ยวกับเงินและมีส่วนเก็บเงินก็ค้ำประกันไม่ได้หมายความว่า ต้องเก็บทุกคนนะคะก็ดูความเป็นจริงหน้างานอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซื้อขายแลกเปลี่ยนเช่าซื้อเช่าทรัพย์อันนี้ก็อย่างที่บอกว่าต้องดูนะคะ อันนี้ตามเข้าไปดูในหลักเกณฑ์และวิธีการเรียกเก็บ หรือรับหลักประกันนะคะใส่ไว้ให้แล้วนะคะแล้วก็เชื่อมโยงกับมาตรา10พรบคุ้มครองแรงงานนะคะก็จะได้ในรายละเอียดมากขึ้น 4.4.1 จ่ายค่าจ้างและค่าตอบแทนในการทำงาน เดี๋ยวนะ อันนี้ ข้อ3 ข้อ3นี่ไม่งงนะคะ ผ่านเลยนะคะ